ครับผม มาต่อครับผม <laughs> เมื่อกี้นี่อาจารย์เล่สั่งลุยครับ ก็ได้ชมได้ฟังกันแล้วครับผมนะครับ อยู่ที่เดิมครับบ่ทันได้ไปใส่นะครับ อ่าคลิปนี้ครับผม แนวทางตัวเลขของหลวงตาปริศนาครับผม หลวงตาปริศนาเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขหลุดครับ แต่ว่ากับ แอดเบิ้งเลขเบิ้งแล้วหลุดก็จริงอยู่แต่ว่าก็น่าสนใจครับ นะครับ เป็นยังที่น่าสนใจ นะครับ เลขของอ่าหลวงตาปริศนาครับผม หลวงตาปริศนาเพิ่นให้เด่นบนล่างมากเก้ากับศูนย์ครับ นะครับสองตัว มาหนึ่งโตครับเลขศูนย์ครับมาล่างครับ ให้ลักร้อยแปดกับสามครับบ่มาลักร้อยครับแปดกับแปดไปแล่นไปหาศูนย์ครับ จับคู่ออกล่าง นะครับ เลขดับบนครับ ดับหนึ่ง ดับล่างดับเจ็ด กอดข้อกันไปออกบนครับผม <laughs> อย่างที่เคยบอกนะครับ กองสลาก ไม่มีเลขดับครับผม นะครับเซียนคำนวณเพิ่นคิดสูตรขึ้นมาครับ นะครับกองสลากไม่มีเลขดับนะครับ กะ มันก็ดีอยู่นะครับเนาะถ้าสมมติว่า เวลาคำนวณแล้วมันดับถูกครับผมเพราะว่า มันซอยประหยัดต้นทุนได้หลาย นะครับนี่คือ ที่มาที่ว่าเป็นอย่างหลายๆเส้นคำนวณถึงต้องคำนวณเลขดับออกมาครับ นะครับ เอาบาดนี้ เบื้องเลขสองตัวครับผมอาจารย์หลวงตาปริศนาครับ เพิ่นจับคู่ให้บ่ถูกหรอกครับเลขของหลวงตาปริศนางวดที่ผ่านมาบ่บ่เข้าเนาะ นะครับแต่ว่าเบื้องเลขสามตัวที่เพิ่นให้มาครับผม นะครับแปดไปจับคู่กับศูนย์ครับ ไปออกล่างครับ แล้วก็ในส่วนเลขฝันกับบ่เข้าหรอกครับ หลวงตาเพิ่นก็บอกอยู่ดอกปกติก็จะบ่ฝันนะครับแต่ว่า รอบนี้ มีคนสอบถามเรื่องบูชากุมารทองครับกุมารไอ้ไข่มันกุมารทองเนาะกุมารไอ้ไข่ ที่เพิ่น ได้มา บานี้ตกของขึ้นมากครับเพิ่นฝัน ว่ากุมารไอ้ไข่เนี่ยมาบอกครับว่า ถ้าจะให้เพิ่นบูชาให้บูชาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเด้อว่าซั่น โอ้กุมารไอ้ไข่ เพิ่นมาบอกเรื่องบูชาครับผมก็คิดว่ามันจะเป็นตัวเลขเนาะครับ ปรากฏว่าบ่แม่นครับ นะครับบ่ออกนะครับ แต่ ยังต้องตามต่อครับสำหรับหลวงตาปริศนาครับผม งวดที่ฟันศูนย์หกออกศูนย์หก นะครับ งวดที่ออกล่างเก้าสองครับ กะเข่า นะครับ งวดที่ออกล่างเก้าสองนี่งวดนั้น งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับที่ออกบนสี่หนึ่งหนึ่งออกล่างเก้าสองนะครับตัวเลขของ หลวงตาปริศนานะครับเป็นเลขตัวกันเก้าสองอ่าสองเก้าเนาะเพื่อให้เลขตัวกันสองเก้ามันออกเก้าสองครับผม อ่ะเดี๋ยวเข้ากลับมาเบิ่ง แนวทางของหลวงตาปริศนานะครับงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย อุ้ย หกสิบหก ไม่ใช่หกสิบห้าเนาะโอ้ยแอดยังไม่ได้ชินอีกนะครับเนาะผ่านมา สองเดือนจะสองเดือนแล้วครับ นี่ครับ ตัวเลขของหลวงตาปริศนาครับผม หลวงตาปริศนาเพิ่นให้ตัวเลข วิ่งหรือเลขเด่นครับบนล่างมาสามโตครับ มีศูนย์มีหนึ่งมีสองครับผม นะครับแต่ว่าเน้นไปที่ศูนย์กับหนึ่งครับ ศูนย์กับหนึ่งเป็นตัวเน้นครับ ส่วนเลขจับคู่ครับ เก้าหางครับผม หลวงตาปริศนาให้มาเก้าหาง นะครับ มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง แต่ว่า เพิ่นเน้นตัวเลขศูนย์กับเลขหนึ่งครับก็เลยเป็นที่มาของให้ไล่สี เขียวๆเหลืองๆนั่นแหละครับ นะครับเน้นตามตัวเด่นครับผมนะครับแอดกับไม่แน่ใจที่กันเดี๋ยวคิดว่า โค้งสุดท้ายครับผมคิดว่าน่าจะมีฟันธงครับ นะครับน่าจะมีฟันธงครับ แต่ว่าตอนนี้เอาชุดเต็มไปพิจารณาก่อนครับผม เลขชุดนี้ครับเป็นเลขสูตรคำนวณคือกันครับ นะครับเป็นเลขสูตรคำนวณเหมือนกัน นะครับ เมื่อกี้นี้แอดลองเทียบกับ ชุดของ อาจารย์เล่สั่งลุยครับ นะครับ ลองเทียบกันเบิ่งเมื่อกี้นี้ นี่ตรงกันอยู่ สามตัว นะครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็สองห้าครับ ที่ตรงกับอาจารย์เลสังลุยครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าสองห้าเนาะอาจารย์เลสังลุยเห็นไหมแต่ว่า ของอาอาหลวงตาปริศนานั้นเป็นตัวกลับกันครับ นะครับเป็นตัวกลับนะครับ นี่ครับ เป็นสี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะครับแล้วก็ห้าสองเนี่ยนี่คือที่ตรงกันครับผม นะครับตรงกันสามหางครับผมนะครับอันนี้ก็ว่าสูฟังซื่อๆครับ <laughs> เห็นสูตรคำนวณเพิ่นเลขชุดเลขสูตรเพิ่นแม่นคือกันนะครับแอดก็เลยลองเทียบกันเบิ่ง เพื่อว่า อาจจะ อ่าเป็นอีกหนึ่งข้อคิดนะครับในการตัดสินใจหรือว่าในการพิจารณาครับผม ครับ เดี๋ยวตอนนี้แอดนั่งรอตัวเลขของเจนางสามล้านอยู่ครับ ลองเบิ่งว่าเจนางสามล้านจะฟันมาตัวไหนอาเพิ่นจะให้เลขตัวไหนมาแน่ครับซึ่งล่าสุด เจนางสามล้านหรือว่าคุณแม่นางครับผม นะครับเพิ่นก็อายุหลายแล้วล่ะนะครับก็เกือบเกือบจะหกสิบแล้ว ก็เวลาสนทนาก็อาจจะเรียกคุณแม่ นะครับ อีกหลายมือเติบอยู่ครับผมเท่าที่คุยกันเนาะ สำหรับเจนางสามล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เลขน้องเก้าจอม นะครับ เลขน้องเก้าจอมนี่งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างครับ ให้ว่าเป็นที่เด็ดครับ แต่ว่า